อยากทราบเหมือนกันว่าพี่ตั้มเนี่ยมีเครื่องมืออะไรให้กับทีมงานทิพย์วิจิตรบ้างคะ
ครับก็มี
ค่ะ
มีหลายๆเครื่องมือนะครับที่ที่เป็นเครื่องมือที่ทำให้องค์กรเติบโตครับน้องก้อยนะครับก็เดี๋ยวขอไล่ไปทีละเครื่องมือเลยนะกันนะครับก็เครื่องมือแรกที่คิดว่าที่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 พี่อ่ะทำให้ทีมงานตั้งแต่น่าจะเป็นวันแรกที่ทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม จี เอ็ม ตัดสินใจทำธุรกิจ เอ็ม จี เอ็มก็คือมีมีตัวนี้ให้ให้กับทีมงานเลยก็คือเป็นเรื่องของอ่าเว็บไซต์อ่าโปรโมทธุรกิจครับน้องก้อย
อือฮึ ค่ะ อืมมีเว็บไซต์ขยายสายงาน
ครับ ใช่
แล้วก็
ใช่
ขายด้วยใช่ไหม ในในตัวเว็บไซต์เลย
ใช่และ ใช่ก็ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้เน้นขายครับเพราะว่าบริษัททำเว็บขายให้แล้วเราก็แค่
ค่ะ อ๋อใช่
สอนให้ทีมงานโปรโมทเว็บเว็บเจ็ดสองสี่ครับซึ่ง
อืม
เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมในส่วนเว็บไซต์ขยายงานนะครับก็หลักการมันคล้ายๆกับ
ค่ะ
Facebook ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่ง Facebook เนี่ยเราสมัครเข้าไปเราก็จะได้ลิงก์ของของแต่ละคนใช่ไหมครับแต่ว่า Facebook เนี่ยเราต้องไปใส่ข้อมูลเองเราอยากจะโปรโมทธุรกิจเราอยากจะเปิดร้านอะไรแล้วก็ใส่รูปภาพใส่เนื้อหาเข้าไปนะครับแต่เว็บไซต์ขยายงานเนี่ยมันคล้ายๆกันทุกคนสมัครเข้ามาจะมีลิงก์ของตัวเองนะครับแต่ข้อดีของเว็บไซต์ขยายงานคือไม่ต้องใส่เนื้อหาเองไม่ต้องใส่รูปภาพเองไม่ต้องแต่งรูปเองสมัครเข้ามาได้ลิงก์ในในลิงก์นั้นนะครับจะมีข้อมูลที่เตรียมให้สำหรับทำธุรกิจศรีกรุงโดยเฉพาะเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับสมาชิกสามารถที่จะเพิ่มเนื้อหาได้เองกรณีบางคนที่มีมีความเชี่ยวชาญหรือว่าเคยทำคอนเทนต์เคยแต่งรูปอะไรแต่งวิดีโอสามารถ
อ๋อ อือฮึ
add เนื้อหาเข้าไปได้คล้ายๆหลักหลักการของ Facebook เลยสร้าง
ค่ะ
แคปชั่นใส่เนื้อหาแล้วก็เอาลิงก์ตรงนั้นที่ได้นะครับเอาไปทำการตลาดอีกช่องทางหนึ่งครับ
สร้างคอนเทนต์ แคปชั่นอา ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับซึ่งถ้าไม่ใช่ทีมงานที่วิจิตรหลักอ่านะครับทำยังไงตอนนี้ก็
อืม อืม
ก็มีหลายหลายบริษัทที่เขาที่เขาทำโปรแกรมนี้ขายครับน้องก้อยครับ
ค่ะ
สามารถเข้าไปเข้าไปซื้อได้นะครับไปซื้อได้แล้วก็ทำได้แต่นะครับแต่ตอนนี้ที่ดีกว่านั้นคือบริษัทก็มีมีเว็บไซต์ให้แล้วนะครับมีเว็บไซต์ในเรื่องของเว็บไซต์เจ็ดสองสี่เฟรนนะครับก็จริงๆตอนนี้แม่ทีมเข้ามาในยุคนี้สบายค่อนข้างสบายเลยครับแทบจะ
ใช่เลย ค่ะ เครื่องมือเยอะแล้วอืม
ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องทำอะไรให้ให้ทีมงานมากเพราะว่าบริษัทเนี่ยได้ทำให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับซึ่งโบรกเกอร์อื่นก็ไม่มีอีกนะนะครับศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยเขาสุดยอดเลยต้องขอบคุณจริงๆครับอันนี้
อา ค่ะ ค่ะ ก็ศรีกรุงเราก็มีในส่วนของที่เป็น Microsite ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ microsite ของของเจ็ดสี่เฟรน
อา Microsite ก็ถือว่าตอบโจทย์ ถือว่าตอบโจทย์ได้มากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการขยายงานหรือว่าการทำคอนเทนต์ดีๆ
หลักการคล้ายๆกัน ครับ ครับ
ผลิตสื่อออกมาดีๆ แล้วก็ อ่า ทำการ
ใช่
อ่า ทำงานในส่วนของ เอ็ม จี เอ็ม ได้นะคะ
ครับครับ
อา แล้วต่อมาค่ะ พี่ตั้มมีในส่วนของเรื่องอบรมด้วยใช่ไหมคะพี่ตั้ม
ครับ อ่าใช่ครับก็อ่าเดิมทีนะครับก็อ่าในในในส่วนของวันวันเสาร์ใช่ไหมครับก็บริษัทจะจัดอบรมอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับสามารถอบรมฟรีนะครับแล้วก็มีหลายหลักสูตรนะบางบางหลักสูตรก็ถ้าอ่า
ค่ะ ใช่ ใช่
ก็อาจจะต้องเสียเงินกรณีไปจัดนอกสถานที่อะไรประมาณนี้ แต่ว่า
อา
ในส่วนของปีที่ผ่านมานะทีมงานของเราได้จัดได้จัดอบรมออนไลน์นะครับ
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
คอร์สเป็นคอร์สห้าวันปั้นเงินล้านนะครับ สอน
อื
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ
ม
ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
ก็จะสอนเกี่ยวกับพวกเทคนิคการขาย หรือว่าการขยายงานพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ก็มี ก็มีทั้งเรื่องแผนการตลาด แล้วก็เทคนิคการขายการเช็คเบี้ยจ้างงานนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องของการตลาดอ่าครับ แล้วก็การใช้เว็บไซต์ขยายงานครับผม
อืม ก็หลากหลายเหมือนกันเทคนิคต่างๆ
ครับก็จะสอนทุกวัน
ที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันในการ
ใช่ ใช่
อ่า ทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีมีมีสมาชิกระดับหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วมาสอนอ่าทุกคนอ่าก็จะรู้ว่าตัวเองเก่งเรื่องไหน
อา ค่ะ
ก็จะจะสอนในเรื่องที่ตัวเองเก่งครับ
อืม ซึ่งหัวข้ออบรมอันเนี้ยก็จะต่างกับของบริษัทเนาะ ของบริษัทเองอย่างที่พี่ตั้มบอกว่าทุกวันเสาร์บริษัทก็จะมีอบรมของทางศรีกรุงโบรกเกอร์โดยตรงเองเนี้ย
ครับ ครับ
ของเราวันนั้นก็จะเน้นเกี่ยวกับที่เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ที่เป็นส่วนกลางของทางบริษัท เกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ประกันภัย ความรู้ประกันภัยเหล่านั้นก็สามารถรับฟังได้ในส่วนของ
ครับ
อ่า ทุกวันเสาร์ของทางบริษัทนะคะแล้วก็
ครับแล้วก็
จันทร์ถึงศุกร์ก็รับฟังได้ที่เป็น
ครับ
อ่า ในส่วนของที่พี่ตั้มกล่าวเมื่อสักครู่นะคะ
ครับ แล้วก็เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มทีมทิพย์วิจิตรก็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 จับมือกับสมาชิกต่างสายงานนะครับ
ค่ะ มีอีกอืม <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ต่างสายงานก็มีการแชร์ประสบการณ์นะครับ การทำธุรกิจนะครับอีกสมาชิกสามารถเข้ามาเรียนรู้เทคนิคในการทำธุรกิจได้
ค่ะ
วิธีการไหนที่คิดว่ามันดีกับตัวเองก็สามารถเอาไป apply ประยุกต์ใช้ได้ครับ
อืม ดีเลยเนาะ
ครับ ครับ
ได้นะคะ อ่า แล้วเมื่อกี้เราก็เป็นการอบรมกันสดๆไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้
ครับ
มีในส่วนอื่นอีกไหมคะพี่ตั้ม
อ๋อก็จะมี
ในการที่เขาจะสามารถมาหาข้อมูลศึกษาข้อมูลต่างๆได้ค่ะ
อ่าครับ ก็ปัจจุบันของผมแล้วก็ทีมงานที่วิจิตรผู้นำหลายๆคนก็มีคลังวิดีโอครับเอาไว้ให้ทีมงานได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ครับ เพราะว่าบางบางความ
อืม บางคนอาจจะไม่สะดวกช่วงเวลานั้นใช่ไหม
ใช่ใช่บางความรู้เนี่ยมันเป็นความรู้ที่ดีนะครับเราก็มีวิดีโอเก็บไว้
ค่ะ
แล้วก็บางบางบางปัญหาเนี่ยทีมงานถามเข้ามาเนี่ยแล้วเนี่ยเราก็ต้องตอบปัญหาเดิมๆครับ จากประสบการณ์ในการทำธุรกิจสิบปีเนี่ย
ค่ะ อือหือ
ตอบคำถามเดิมๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเอาปัญหาที่ได้รับจากทีมงานนั่นแหละครับ ปัญหาที่ถามบ่อยๆเนี่ยเราก็เอามาจัดทำเป็นวิดีโอไว้ซะ
ค่ะ
ถ้ามีทีมงานถามมาเราก็แค่ส่งวิดีโอให้เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองครับ
อืม
ผ่าน
ค่ะ
ช่องทางการเรียนรู้ด้วยวิดีโอครับ
อืม ก็เหมือนเป็นคลังห้องสมุดเอาไว้ให้ศึกษางานกัน
ใช่
ใครอยากรู้อะไร
ใช่ครับ
ใครอยากค้นคว้าอะไร เข้าไปในห้องสมุดที่เป็นคลังวิดีโอตัวนี้ได้เลย
ใช่ใช่ครับใช่
นะคะ อืม โอเค งั้นต่อมานะคะ ในส่วนของอีกเครื่องมือนึงอันนี้ก็มองว่าเฮ้ยมันทันสมัยนะ
ครับ <laughs> ครับ
ก้อย ได้ยินชื่อมาคำว่า
ค่ะ
ทิปบอท อุ๊ยก้อยไม่คุ้นชื่อเลยค่ะพี่ตั้มอันนี้มันมันมันคืออะไรคะ
Tipbot ครับ ครับ ครับ
ทิปบอทเนี่ย
Tipbot ใช่ไหมครับก็
ค่ะ
มันมีคำมาจากทีมงานครับชื่อทิพย์วิจิตรนะครับก็ตัดคำเอาเฉพาะทิปนะแล้วก็เอามารวมกับ
ค่ะ ทิป อืม
Autobot ไหมครับก็คือเป็นระบบ
อ๋อ
Tipbot รวมกันเป็นระบบที่
อัตโนมัติอืม
จะคอยส่งข่าวสารไปให้สมาชิกในกลุ่มนะครับในกลุ่มทุกกลุ่มที่ที่สมาชิกเปิดผู้นำเปิดขึ้นมาเราก็ส่งข้อมูลเข้าไปให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆวันเลยมากกว่าวันหนึ่งมากกว่าหนึ่งข้อความนะครับตอนนี้ก็จะโฟกัสไปที่การการสอบอบรมขอรับบัตรอ่ายกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่สำคัญแล้วค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะจำกัดปริมาณนะครับก็ของของของพี่เนี่ยก็จะมีทีมงานก็คือทีมงานคอยช่วยนะครับทีมงาน
ค่ะ อือฮึ
อ่าเวลามีสาขาไหนที่เปิดอบรมอ่าขอรับบัตรหรือว่าอบรมต่างๆเนี่ยก็จะส่งไปจากส่วนกลางทุกๆกลุ่มตัวนี้หกสิบเจ็ดสิบกลุ่มก็จะได้รับก็จะรับข้อความหมดเลยหลักการทำงานมันคล้ายๆกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไลน์ โอ เอ ครับน้องก้อยหลักการเหมือนกันเป๊ะเลย
อ๋อคล้ายๆกัน
การ broadcast อ่าก็คือวิธีการคือการ
ค่ะ
broadcast แค่นั้นเองแต่มันจะต่างกันที่ว่า
ค่ะ
ไลน์ โอ เอ เนี่ยเราต้องให้ให้ทีมงานเข้ามาเข้ามา add friend ถูกไหมครับ add เพื่อนในไลน์
ค่ะ
โอ เอ มันถึงจะได้รับข้อความแต่อันนี้ไม่ต้องเลยเพราะว่าผู้นำผู้แนะนำของแต่ละคนเนี่ยเขามีการสร้างกลุ่มไว้แล้วนะครับถ้าเขาแนะนำคนได้เนี่ยเขาก็ชวนทีมงานเข้ากลุ่มอยู่แล้วอ่าไอไอเรื่องของการให้เขามา
ค่ะ อือฮึ
add friend เนี่ยเราตัดไปเลยเพราะทุกคนเขาก็ทำหน้าที่ของผู้แนะนำของเขานะครับเขาก็แค่สร้างกลุ่มแล้วก็เอา
อืม ค่ะ
Tipbot ไปลงแล้วไอของก็ส่งข้อมูลไปให้ก็จะเป็นการสื่อสารแบบนี้ครับ
อืม ก็คือสรุปง่ายๆ
ครับ
เครื่องมือคล้ายๆกับ ไลน์ โอเอแต่ว่า
ครับ ใช่
อ่า รูปแบบการทำงานจะใช้งานได้ง่ายกว่า
ครับก็ประชาสัมพันธ์ได้ไหมครับน้องก้อย
ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับก็ทีมงานที่วิจิตรทุกท่านนะครับถ้าท่านมีอ่าถ้าท่านผู้นำเนาะผู้นำนี่ก็คือระดับไหนก็ได้นะระดับหกระดับห้าถ้าท่านมีทีมงานเกินยี่สิบคนก็ไปตั้งกลุ่มมานึกภาพไหมครับยี่สิบคนตั้งกลุ่มตั้งกลุ่มไลน์นะครับไลน์ธรรมดานี่แหละครับเสร็จแล้วก็อ่าก็สามารถเอา
ค่ะ อืม
Tipbot เอาไปลงในกลุ่มของท่านได้ทุกๆวันก็จะมีข่าวสารส่งไปให้ท่านในกลุ่มอ่ายี่สิบคนหรือว่าอนาคตมากกว่านั้นทุกคนก็จะรับข้อมูลข่าวสารที่ไปในทิศทางเดียวกันครับก็
อืม
ต่อมาที่ผู้แนะนำหรือว่าอ่ารหัสอ่าผู้แนะติดต่อมาที่ผู้นำต้นสายของท่านหรือติดต่อโดยตรงกับผมก็ได้ครับผม
อ่า ได้ค่ะ
ครับ
ก็สายงานทิพย์วิจิตรรับทราบนะคะอ่า
ครับทีมงานอื่นก็ไปทำได้ด้วยนะน้องก้อยอันนี้ไม่ไม่ได้ส่งฉีดนะ
ได้ใช่ไหมคะใช่ใช่นี่ว่าจะถามอยู่ว่าสามารถทำได้ไหม
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีเลยนะคะพี่ตั้ม
ครับ หลักคือคือหลักการนี้ก็ก็ดีครับก็วิธีการทำงานนะครับก็ไปสมัครที่ ไลน์ ไลน์ Notify ครับน้องก้อย
ค่ะ
อ่าแล้วก็แล้วก็ไปศึกษาเรื่องของอ่า เอส คิว แอล ฐานข้อมูลนิดนึงก็คือพูดง่าย
ค่ะ
ไลน์ Notify มันเป็นอ่ามันเป็นมันเป็นของฟรีเนาะของ ไลน์ บริการของ ไลน์
ค่ะ
ส่วนไอตัวฐานข้อมูลเนี่ยก็คือระบบ Database ธรรมดาอ่าในส่วนของอ่าเว็บไซต์ทั่วไปก็มีนะครับก็เอาสองอันนี้มาเชื่อมกันแล้วเราเวลาก็
อืม
broadcast แล้วก็แค่กดปุ่มส่งเนี่ยทุกๆกลุ่มเลยเป็น ห้าสิบหกสิบกลุ่มหรือร้อยกลุ่มเนี่ยก็ได้รับข้อมูลข่าวสารเดียวกันทุกทีมสามารถเอาไปทำได้นะครับไม่ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ใดทั้งสิ้นเลยนะครับ
อืม ดีเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ตั้มเลยวันนี้มาแชร์ตัวเครื่องมือตรงนี้นะคะ
ครับ
ต้องบอกว่า
ครับ
แต่ แต่ว่าชื่ออันนี้นี่คือแล้วแต่เราตั้งใช่ไหมคะ <laughs>
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วแต่เราตั้งเราก็ไปตั้งชื่อทีมตัวเองเลย
อา โอเคนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ มีการสัมมนารายเดือนกันกันกันด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่
รูปแบบการสัมมนารายเดือนนี้มันต่างกับอบรมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ยังไงอะคะพี่ตั้ม
อ๋อครับก็อบรมจันทร์ถึงศุกร์จะมีเป็นสมาชิกระดับหนึ่งเขาไปให้ความรู้ครับน้องก้อย
ค่ะ
นะครับแต่สัมมนารายเดือนเนี่ยจะเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาในธุรกิจในในธุรกิจของเราแต่ว่ามีความโดดเด่นในเรื่องนั้นๆครับ
อื
อ่าเป็นคือพูดง่ายเป็นการแชร์ประสบการณ์ของคนที่เพิ่งเข้ามาในธุรกิจอ่าแล้วก็ประสบความสำเร็จทำเรื่องง่ายๆให้มันมีความให้ให้มันได้ผลนะครับเราก็จะเชิญอ่าอ่าสมาชิกท่านนั้นเอามาแชร์ประสบการณ์สามสิบนาทีประมาณนี้ครับ
ม ค่ะ อืม อ๋อ
ครับแล้วก็แล้วก็จริงๆงานสัมมนารายเดือนตรงนี้อ่า
ค่ะ
ทางผู้นำของสายงานทิพย์วิจิตรนะครับอ่าคิดกันไว้ว่าอนาคตเนี่ยเราอยากจะไปจัดในต่างจังหวัดด้วยนะครับมันก็จะไม่ซ้ำกับไอ้ไอ้คอร์สที่เราจัดกันจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะเน้นออนไลน์จัดกันทุกวันแต่งานสัมมนารายเดือนเนี่ยเราจะเราจะไปต่างจังหวัดด้วยเราจะไปตามหัวเมืองต่างๆแต่ว่าตอนนี้มันติดสถานการณ์โควิดครับเราก็เลยโอเคเราก็ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ไปนะครับอนาคตเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็อาจจะมีไปจัดที่แบบตามภูมิภาคเหนือใต้ออกตกเลยครับ
ค่ะ ในทุกภาคที่ ที่ ที่สามารถไปได้ใช่ไหมคะ แต่ก็ต้องรอสถานการณ์
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
อ่าการระบาดของโควิดคลี่คลายไปก่อน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ในรูปแบบการถามว่าเราเจอกันแบบออนไลน์ได้ไหม มันก็ได้ใช่ไหมคะพี่ตั้มแต่ว่าการที่เจอแบบออนไลน์กับเจอกันแบบ
ครับได้ได้ครับ
face to face แบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ย
ใช่
มันคนละ feel กันเนาะ
ครับถ้าไปเจอกันมันก็จะได้ความใกล้ชิดแล้วก็ความสนิทสนมความอะไรกันมากกว่าในโลกออนไลน์ครับ
ใช่ไหม ค่ะอืม
ครับได้พูดคุยกันได้เห็นหน้ากันได้ถ่ายรูปกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ดีเลยนะคะ
ครับก็จะพยายามจัดแบบนี้นะครับในถ้าอนาคตโควิดมันมันหายไปครับ
<chuckles> ค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะมีที่เป็นงานสังสรรค์ประจำปี
ครับ
อย่างกิจกรรมเมื่อกี้ที่
อ่าใช่ครับ
ที่เปิดกันไปให้ดูใช่ไหมคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรที่เป็นในส่วนของที่เป็นงานที่จัดกันแบบสังสรรค์งานประจำปี
ครับครับ ครับ
จะเป็นงานเลี้ยงหรือว่ากิจกรรมกีฬาสียังมีเลย
ครับ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับก็อยากจะให้ให้สมาชิกใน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 ทีมครับได้ได้รู้จักสนิทสนมกันจริงๆก็ไปเอาไอเดียของบริษัทนั่นแหละครับบริษัทคิดมาผมเชื่อว่าดีดีทุกอย่างแล้วนะบริษัทก่อนหน้านี้ก็พยายามที่จะมีกิจกรรมพาทีมงานไปเที่ยวนะครับ
อืม ค่ะ อาใช่เห็นมีทำกันอยู่หลายทีมเหมือนกัน
มีกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้ ใช่เพื่อให้เพื่อให้สมาชิกของบริษัทมีความแน่นแฟ้นมีความรักกันกลมเกลียวกันนะครับก็เอากลับเอามาทำในทีมบ้างก็เป็นงานปีใหม่นะครับเล่นกีฬาสีอะไรประมาณกิจกรรมกันแล้วก็ล่าสุดก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อา
ตอนที่ตอนที่พี่ขึ้น ตำแหน่ง Beyond ได้ก็พี่ก็เชิญเชิญสมาชิกระดับหนึ่งนะครับไปไปเที่ยวกันที่ที่อัมพวาครับเป็นรีรีสอร์ทหรูเลยก็เป็นการตอบแทนแล้วกันเป็นการตอบแทนผู้นำในองค์กรครับ
ค่ะ Beyond อืม อ๋อ เป็นคำขอบคุณใช่ไหมอาแทนคำขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถือว่าได้ในส่วนของกิจกรรมที่เป็น อ่า การกระชับความสัมพันธ์ภายในทีมด้วยเนาะ
ครับต้นปีที่ผ่านมาก็
อา
plan ว่าจะไปจัดงานปีใหม่อยู่ที่พัทยาครับแต่ว่าพอดีติดโควิดก่อนนะครับก็ก็เดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม